สวัสดีครับอยู่ผมครับ ที เอ็น เอ็กซ์ มาอยู่เกม
その顔から察するにいいことがあったでしょう。
Akasha Book นะครับผม
私が思ういいこと
ก็เป็น เกมแนวอาร์
なんだけど。
พี จี นะครับผม สำหรับ เกมนี้นะครับผมหาตัวละครยังแจม แจมมีผู้ชายด้วย
胸に刻むがいい。この。
มีผู้ชายด้วย นะครับผม แต่ตัวผู้หญิงนี่ คือ แจ่ม
大当たりね。
แจ่มมากๆดูนมมันสายสิเฮ้ยดูนมมันสินมมัน
この私を呼び出せたの。無に触れ、未知を問う。
ยังแจ่ม มีทั้งหมด ห้าสาย นะครับผม ห้าสาย นะครับผม
驚きや恐怖で帰ってきたの？
มี ผจญภัยนะครับผม มีด่านผจญภัย เข้าไปดูเลย มีด่านผจญภัยนะครับผมต่างๆ แล้วก็
希望を刈り取って帰ってきたわ。
<laughs> ด่านผจญภัยต่างๆนะครับผม มี
驚きや恐怖で帰ってきたの？
มีที่ฟาร์มรูนเอ้ย ที่ฟาร์ม อัปเกรด ตัวละคร ที่ฟาร์มรูน รูนนะครับผม ที่ฟาร์มสมุดขั้น อัปเกรด เลเวล skill นะครับผม ดี
驚きや恐怖で帰ってきたの？
มี เมื่อกี้นี้มี พี วี พี ด้วย พี วี พี กับบอท กับ พี วี พี กับ ผู้เล่นอื่นนะครับผม
驚きや恐怖で帰ってきたの？
โดยพลังงานเราใช้เทียนนะครับผม เทียน อ่าแล้วก็กิจกรรม อันนี้คือล็อกอินรายวัน กิจกรรมเจ็ดวันอันตราย ที่จะได้ของฟรีหนึ่งตัว เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัวสายเทพ นะครับ มี เพื่อน เพื่อนนี่เป็นรูปนาฬิกาเออโทรศัพท์นะเพื่อน อันนี้คือ กิล นักประจำอันนี้คือกิล ความสำเร็จเอาไม่ใช่ กิจกรรมเออ quest รายวัน ความสำเร็จ แล้วก็ อันนี้คือรวมสถานที่ที่สามารถฟาร์มได้เข้าได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็
人間のね、
ในห้องห้องห้อง
最も激し
ห้องแรกเป็นสีนี้ก่อนห้องแดง ห้องแรก ห้องนี้จะเป็นห้องหลักนะ อ่า แล้วก็มีเหรียญ อันนี้เป็นกล่องนะ
希望を刈り取って帰ってきたわ。
กล่อง กล่องสร้างทองเนี่ย สามารถทำ quest ได้ เอาเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ห้องที่สองเป็นห้องสีม่วง ห้องสีม่วงจะผลิตเหรียญซื้ออุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมอันแรก อันนี้ อันนี้ก็เอาไว้แลกเปลี่ยน rune อัปเกรด rune จาก rune สีฟ้า เอ้ยสีม่วงกลายเป็น rune สีทอง เอ๊ะอันนี้มัน อ๋อ อุปกรณ์อัปเกรด เหรียญอัปเกรดนะครับผม สแตมป์อัปเกรด เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีทอง เปลี่ยน ดอกไม้ เก็บมุก มุกนี่ได้มาจาก อ่า กิจกรรมลูกเต๋าในบ้านสีแดงนะครับผม คอยลูกเต๋าบ้านสีแดง จะได้มุก มุกครบหนึ่งร้อยชิ้น หนึ่งร้อยชิ้น หรือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้ละครฟรีหนึ่งตัว อันนี้เอาไว้รับของขวัญนะครับผม ของขวัญ อันนี้ไว้เสริม damage ประสิทธิภาพ ประสานธาตุ เออ ประสานธาตุนะครับผม ประสานเผ่ามากกว่า อ่ากลับบ้านหลักเลย ก็
その顔から。
กาชา ตัวอีเวนต์นะ ตัวที่ผมมีตัวอีเวนต์ อีกสิบวัน สิบวัน หมดนะครับผม ตัวอีเวนต์โหด
その顔から察するに
ถ้ามาเล่นตอนนี้นี่โหดมาก เพราะว่ามันแจกถึง
いいことがあったでしょう。
อ่า เลเวลสี่สิบห้าผมสุ่มไปร้อยยี่สิบ
私が思ういいことなんだけど。
ได้สองตัวนะครับผม ได้ตัวอันนี้ตัวอีเวนต์เลยสองตัว
あなたの想像をはるかに超えた。神秘的な古き神の尊いお姿。
แล้ว เมื่อเราได้เอส เอส อาร์ปุ๊บนี่คือมันจะมีระบบสั่น ผมไม่รู้ว่าปรับตรงไหน
見たいでしょ？
นะครับผม
ねえ、見たいわよね。
ซาดิสชิบหาย เป็นเทพแท้ๆ
ええ、わかってるわ。
เดี๋ยว อ่า
年輪のように刻まれた人間の記憶。
ได้สองตัวอัปเกรดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดที่หลังนะ
そのクソみたいな好奇心をね。
นะครับผม สำหรับตัวละคร
さあ答えたまえ。
อ่าแล้วก็
自分の気持ちに素直になるがよい。
นก นกเป็นของ นกเป็นจดหมาย กล่องของขวัญนี่คือกล่องของขวัญประจำวันนะ
へえ、どんな悪いニュースなの？
ผมจะทำยังไงให้เพชรขึ้นสามร้อยวะเนี่ย แล้วก็
怖が
กรอบรูปจะเป็น
あら、いらっしゃいましたわね。
เติมเงินนะผม ร้านค้า อันนี้เติมเงินนะ มีภาษาจีนญี่ปุ่นพร้อมๆเลย เขาเปิดดูตั้งแต่ซ้ายไปขวาเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นเหรียญ ranking เหรียญแรงลงแรง อันที่สองคือเหรียญกิลนักผจญภัย อันนี้คือเหรียญ อ่า ใช้ตัวละครของเพื่อนนะครับผม สุดท้ายคือเหรียญกาชา แล้วท่านนะครับ อันนี้ก็เพชรแลกของแลกกุญแจแลกทอง แลกกุญแจ อันนี้มันของฟาร์ม ต้องฟาร์มถึงจะได้ ฟาร์มเลเวลสูง อันนี้จะเป็นเติมเงิน เมื่อคุณเติมเงินนะครับผม เติมเงินแล้วเราจะได้ดอกไม้ทอง เอ้ย ใบไม้ทอง อันนี้จะเป็นแต้มเมื่อเราใช้เงินเติมนะครับผม คือ หกพันแปดร้อยแปดสิบแปด จะได้ สามสิบ กุญแจ แล้วก็ได้ตัวละครนี้เลยนะครับผม สายทอง สายเปย์ ตัวนี้คือตัว
あら、私の機嫌を取ろうとしても、
เทพสมบัติมั้ง จำไม่ผิด
大事な商品を値下げはいたしませんわよ。
เนี่ย นี่คือร่างธรรมดานะ ร่างอัปเกรดจะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะ มีแพ็กเกจด้วยนะ แพ็กเกจ สามสิบกีบทอง กีบใบไม้ครับผม เนี่ย
その顔から察するに、
ตัวเกมก็
いいことがあったでしょう。
มีแค่นี้นะครับผม
私が思ういいこと
จะมาแนะนำแค่นี้ก่อนนะ
なんだけど。
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ